สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนแขนแฟชั่นสวยๆกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่ ยี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ หรือใครจะเพิ่มความยาวได้เลยนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ เราใช้ส่วนแบ่งครึ่งนี้นะคะ ขีดจากหัวแขนลงมาถึงปลายแขนเลยค่ะ จากเส้นแบ่งวัดเข้ามาสองเซนติเมตรนะคะ แล้วตีมารวมกันอยู่ตรงกลางแขน เป็นรูปสามเหลี่ยมตามตัวอย่างเลยนะคะ ตัดแยกออกค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดแยกออกค่ะ ไม่ขาดแต่เกือบขาดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นหากระดาษมารองนะคะ เส้นนี้เส้นกลางแยกออกด้วยนะคะ เมื่อกี้แผ่ลืมค่ะ จากนั้นขีดเส้นกลางเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเริ่มแยกกันค่ะ กะคร่าวๆก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ กะ กะคร่าวๆไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาวัดนะคะ นี่ค่ะ ความกว้างนะคะ ช่องแรกกว้าง สิบเซนติเมตร ช่องที่สองจากกลาง แปดเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ สิบเซน แปดเซน แปดเซน แล้วก็ สิบเซนนะคะ ตรงนี้ สี่เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ สูงขึ้น สี่เซนติเมตรนะคะ จากนั้นขีดเส้นเชื่อมแบบนี้นะคะ แล้วแบ่งครึ่งค่ะ ตีตรงขึ้นไปค่ะ แบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะไม่พลาดคลิปไปในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดแชร์ เก็บไว้ดูแล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ และกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ วัดตรงกลางนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ วัดตรงหัวแขนนะคะ ได้เท่าไหร่ก็คือจะเป็นความยาวตรงนี้ที่สูงขึ้นมานะคะ ในตัวอย่างไพวัดได้สิบเซนนะคะ เราก็วัดสูงขึ้นมาสิบเซนค่ะ แล้วก็ตีตั้งฉากขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะคะ ตีตรงนี้เป็นเส้นตั้งฉากค่ะ กว้างข้างละห้าเซนค่ะ แล้วตีลงมาเชื่อมตามตัวอย่างเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นมุมฉากทั้งหมดเลยนะคะ เป็นมุมฉากทั้งหมดเลย ค่ะ ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราพับเส้นนี้เข้ามาหานะคะ และแต่งเส้นใหม่ จะเห็นว่าเส้นตรงนี้ไม่ตรงกันนะคะ เราก็แต่งเส้นใหม่แบบตัวอย่างเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ ทำทั้งสองข้างตรงนี้นะคะทำเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นวัดนะคะวัดจากจุดตรงนี้ค่ะวัดไปถึงกลางแขนนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อกี้วัดไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะเราวัดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ พอวัดได้สิบเซนนะคะสิบเซนติเมตรนะคะเราก็แต่งเส้นตรงนี้ขึ้นมาให้ได้สิบเซนติเมตรเพราะว่าเมื่อกี้เรามีขยับการขยับหัวแขนนะคะเส้นก็จะเคลื่อนแล้วนะต่อไปเราก็ตีเหมือนเดิมนะคะทำตั้งฉากกว้างสิบเซนแบ่งครึ่งเป็น ช่องละห้าเซนนะคะก็จะได้รูปนี้นะคะจากนั้นตัดกระดาษออกนะคะตัดกระดาษออก ตัดเสร็จแล้วก็นำไปวางผ้าได้เลยนะคะ วางผ้าเฉลียงนะคะ แขนเสื้อตัวนี้ต้องผ้าเฉลียงถึงสวยนะคะ ชายล่างเดี๋ยวเราจะตัดสาบเย็บหลบนะคะ อ่าเมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็วางทาบบนผ้าอีกชิ้นหนึ่ง เนี่ยค่ะวางผ้ามันแล้วก็ตัดเท่ากัน นะคะ แบบนี้ค่ะ สาบประมาณห้าเซนนะคะห้าเซน สี่ถึงห้าเซนนะคะ อ่าจากนั้นขั้นตอนแรกเราก็เย็บสาบซะก่อนนะคะ เย็บสาบเสียก่อนเลยเย็บกลับสาบให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็ไปเย็บหัวแขน นะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามลองทำกันดูนะคะ